สวัสดีครับนักเรียนครูกฤษณะ จุลจังหรีดครับ วันนี้เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องนะครับภาพล้อเลียนครับ เมื่อเราฟังประโยคนี้นะครับบางคนจะรู้สึกว่า ภาพล้อเลียนเนี่ยฟังดูแล้วเหมือนจะสื่อไปในทางลบเหมือนจะสื่อไปในทางลักษณะของการล้อเลียนหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจกันนะครับว่าภาพล้อเลียนจริงๆแล้วมันหมายความว่าอย่างไรนะครับมีเทคนิควิธีการสร้างสรรค์อย่างไรบ้างแล้วก็มีกี่ประเภทอะไรบ้างนะครับ ก่อนเข้าสู่บทเรียนนะครับคุณครูมีคำถามนะครับนักเรียนคิดว่าภาพล้อเลียนนะครับมักจะวาดถึงบุคคลในด้านใดและมีลักษณะอย่างไรครับ ลองตอบดูนะครับ นักเรียนคิดว่าภาพล้อเลียนนะครับมักจะวาดถึงบุคคลในด้านใดและมีลักษณะอย่างไรครับตอบเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับอ่าเรามาดูคำตอบครับว่านักเรียนจะตอบได้ตรงกันไหมนะครับ คำตอบก็คือนะครับลักษณะของภาพล้อเลียนเนี่ย มักจะแสดงถึงบุคคลนะครับในด้านต่างๆเช่นสังคมศาสนาการเมืองนะครับ กล่าวก็คือนะครับส่วนใหญ่แล้วการวาดภาพล้อเลียนเนี่ยจะนิยมวาดภาพบุคคลที่เป็นบุคคลสำคัญบุคคลสำคัญทางด้านสังคมนะครับบุคคลสำคัญทางด้านศาสนาบุคคลสำคัญทางด้านการเมืองอย่างเช่นนักการเมืองต่างๆรวมไปถึงบุคคลสาธารณะที่มีชื่อเสียงทั่วไปยกตัวอย่างเช่นนะครับดารานะครับศิลปินนักร้องนะครับเป็นต้นโดยลักษณะการวาดภาพล้อเลียนเนี่ยนะครับนอกจากที่จะเลือกบุคคลที่เป็นลักษณะของบุคคลที่มีชื่อเสียงหรือบุคคลที่รู้จักทั่วไปแล้วนะครับก็จะต้องมีการวาดที่เน้นนะครับลักษณะเฉพาะตัวให้เด่นชัดเกินจริงกล่าวก็คือว่าถ้านักเรียนเลือกวาดภาพนะครับบุคคลที่เป็นภาพล้อเลียนเนี่ยนักเรียนเลือกมาอย่างยกตัวอย่างเช่นภาพดารานะครับภาพศิลปินหรือดาราที่นักเรียนชื่นชอบนะครับอ่าดาราคนนั้นมีจุดเด่นตรงไหนอย่างเช่นอาจจะมีดวงตานะครับที่โตมีจมูกที่โด่งนะครับก็จะต้องวาดนะครับล้อเลียนดาราคนนั้นให้มีดวงตาให้มีจมูกที่ใหญ่เกินปกติโด่งเกินกว่าปกติหรือดวงตาที่โตกว่าปกตินั่นก็คือลักษณะของการวาดเสริมนะครับลักษณะเฉพาะตัวให้เด่นชัดเกินจริงขึ้นไปนะครับแล้วก็อาจจะเสริมด้วยสิ่งของเครื่องใช้ก็ได้แก่นะครับเสื้อผ้าหรือแฟชั่นหรือเอกลักษณ์การแต่งตัวของบุคคลคนนั้นที่นักเรียนเลือกมาวาดนะครับต่อไปครับ เรามาดูนะครับภาพล้อเลียนคืออะไรนะครับ ภาพล้อเลียนตามความหมายหมายถึงนะครับภาพวาดหรือว่ารูปปั้นนะครับที่ต้องการแสดงการเสียดสีหรือว่าให้ดูตลกขบขันนะครับคำว่าภาพวาดหรือรูปปั้นเพราะฉะนั้นการสร้างงานภาพล้อเลียนเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องเป็นลักษณะภาพวาดเสมอไปอาจจะเป็นลักษณะของประติมากรรมก็ได้นะครับเป็นลักษณะงานปั้นก็ได้ นะครับเพราะฉะนั้น พอมาถึงประโยคนี้นักเรียนบางคนฟังแล้วอาจจะมีลักษณะ สื่อถึงไปด้านลบบางคนคิดว่าการวาดภาพล้อเลียนคือการแสดงการเสียดสีหรือให้ดูตลกขบขันอาจจะนึกถึงให้ความรู้สึกด้านลบหรือเปล่าแต่ความจริงแล้วนะครับ การวาดภาพล้อเลียนเนี่ยเป็นการแสดงการเสียดสีหรือให้ดูตลกขบขันเป็นไปในเชิงบวกนั่นก็คือเมื่อเรานำบุคคลใดก็ตามนะครับมาวาดภาพล้อเลียนเนี่ยเพื่อให้ดูตลกขบขันเนี่ยมันเป็นความตลกขบขันที่แฝงไว้ด้วยความน่ารักเมื่อดูแล้วคนดูภาพก็จะเกิดความรู้สึกความสุขหรือความสนุกหรือความตลกมันเป็นความตลกนะครับมันเป็นความสุขหรือความน่ารักที่เกิดขึ้นโดยไม่ได้มีความดูถูกหรือเหยียดหยามนั่นเองนะครับนี่คือลักษณะของภาพล้อเลียนนะครับ ฟังชื่ออาจจะดูไปในทางลบแต่ความจริงแล้วนะครับเป็นภาพที่แฝงไว้ด้วยความน่ารักนั่นเองนะครับ ประวัติของภาพล้อเลียนครับความจริงแล้วนะครับภาพล้อเลียนเนี่ยมีนานมากแล้วนะครับโดยทั่วไปลักษณะแรกเริ่มเนี่ยอาจจะเป็นลักษณะของลายเส้นนะครับเป็นภาพประกอบเรื่องราวต่างๆซึ่งเนื้อหาส่วนใหญ่ที่นิยมวาดเนี่ยก็จะเป็นบุคคลในด้านต่างๆดังที่ครูเคยกล่าวไปแล้วนะครับบุคคลที่เราจะนำมาวาดเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นบุคคลที่เป็นผู้นำบุคคลที่มีชื่อเสียงในเรื่องของสังคมนะครับในเรื่องของศาสนาหรือรวมไปถึงเรื่องของการเมืองยกตัวอย่างเช่นบุคคลที่เป็นนักการเมืองต่างๆหรือบุคคลที่เป็นลักษณะผู้นำประเทศหรือนักบริหารบ้านเมืองต่างๆนะครับส่วนเนื้อหาลักษณะการวาดให้ดูเนี่ยคล้ายกับบุคคลคนนั้นนะครับแต่การคล้ายหรือว่าดูออกเนี่ยจะต้องมุ่งเน้นลักษณะเฉพาะตัวให้เด่นชัดยกตัวอย่างเช่นคนคนนั้นมีจมูกที่โตก็จะต้องวาดให้โตขึ้นไปอีกหรือดวงตาที่โตก็วาดให้โตขึ้นไปอีกคิ้วที่เข้มก็ต้องวาดให้เข้มขึ้นไปอีกนะครับพูดง่ายคือแสดงจุดเด่นให้เกินจริงหรือไม่ก็เสริมด้วยสิ่งของนะครับลงไปเช่นเครื่องแต่งกายรูปร่างหรือลักษณะที่เป็นเอกลักษณ์ของเฉพาะบุคคลนะครับแต่งเติมลงไปอาอาจจะเห็นภาพไม่ชัดคราวนี้มาดูตัวอย่างนะครับตัวอย่างภาพนี้เป็นภาพล้อเลียนศิลปินครับ อันนี้เป็นภาพที่คุณครูวาดไว้เมื่อปีก่อนนะครับเป็นศิลปินไทยนะครับศิลปินนักร้องนะครับนักร้องแรปเปอร์ชื่อดังของเมืองไทยเลยเป็นศิลปินในดวงใจคุณครูด้วยนะครับอ่าลักษณะ ของการวาดภาพนี้ก็คือเป็นภาพล้อเลียนศิลปินนะครับโดยที่เราจะต้องเน้นลักษณะเด่นบนใบหน้าเพราะฉะนั้นเวลาเราเลือกนะครับบุคคลที่มาวาดภาพล้อเลียนเนี่ยคุณครูเลือกภาพนี้เลือกศิลปินคนนี้ก็จะต้องดูว่าศิลปินท่านนี้นะครับมีลักษณะเด่นบนใบหน้าอย่างไรบ้างอาจจะเป็นเรื่องของทรงผมเรื่องของการไว้หนวดเครานะครับเรื่องของบุคลิกท่าทางรวมไปถึงนะครับ การใช้รูปร่างที่เป็นเอกลักษณ์ศิลปินเป็นคนที่ตัวใหญ่เพราะฉะนั้นเราก็ต้องวาดลักษณะตัวที่สื่อถึงความเป็นตัวใหญ่นะครับตัวสูงใหญ่ และลักษณะที่นักเรียนสังเกตนะครับภาพล้อเลียนส่วนใหญ่เนี่ยจะนิยมวาดบริเวณศีรษะให้มีขนาดที่ใหญ่ และลักษณะของร่างกายหรือลำตัวเนี่ยวาดให้มีขนาดเล็กลงแต่ก็ยังคงไว้รูปร่างของคนคนนั้นนะครับบุคลิกท่าทางของคนนั้นเพื่อให้ดูแล้วมีลักษณะของความตลกขบขันแต่ดังที่แจ้งไปแล้วนะครับว่าภาพล้อเลียนนะครับเป็นการเสียดสีเป็นการให้มีความตลกขบขันก็จริงแต่ว่าเป็นความตลกขบขันที่แฝงไว้ด้วยความน่ารักไม่ใช่การดูถูกหรือเหยียดหยามแต่อย่างใดนะครับ ต่อมาครับเมื่อสักครู่เป็นภาพล้อเลียนศิลปินในสาขาของนักร้องนะครับคราวนี้มาดูภาพล้อเลียนในสาขาของศิลปินที่เป็นทัศนศิลป์บ้าง ศิลปินคนนี้เขาวาดภาพล้อเลียน ศิลปินฟังแล้วอาจจะงงนะครับศิลปินวาดภาพล้อเลียนศิลปิน ศิลปินท่านนี้เขาวาดภาพของซาวาดอร์ดาลีซึ่งซาวาดอร์ดาลีเนี่ยก็คือจิตรกรนะครับจิตรกรที่มีชื่อเสียงมากระดับโลกเป็นจิตรกรนะครับที่วาดภาพแนว Surrealistic Surrealist ก็คือศิลปะแนวเหนือจริงนะครับผลงานที่โด่งดังมากของซาวาดอร์ดาลีเนี่ยขอกล่าวถึงก็คือชื่อภาพนาฬิกาเหลวนะครับนักเรียนลองไปสืบค้นเพิ่มเติมได้นะครับใช้ชื่อคำว่าซาวาดอร์ดาลีแล้วก็ผลงานเนี่ยลองไปดูได้ว่าซาวาดอร์ดาลีเนี่ยหน้าจริงๆเขาเป็นอย่างไรและก็ผลงานที่คุณครูว่านะครับ Surrealistic หรือศิลปะแนวเหนือจริงเนี่ยเป็นอย่างไรไปค้นคว้าเพิ่มเติมได้นะครับทีนี้เรากลับมาดูภาพล้อเลียนของซาวาดอร์ดาลีครับซาวาดอร์ดาลีเนี่ยตัวจริงนะครับศิลปินท่านเนี่ยเป็นคนที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวโดดเด่นมากอันดับแรกที่นักเรียนเห็นเลยในภาพสิ่งที่โดดเด่นมากก็คือหนวดของเขานะครับ ซาวาดอร์ดาลีเนี่ยมีลักษณะเป็นบุคคลที่ไว้หนวดและหนวดเป็นลักษณะแหลมยาวนะครับนี่คือลักษณะเด่นอันแรกต่อมาสิ่งที่เป็นลักษณะเด่นบนใบหน้าของซาวาดอร์ดาลีนะครับก็คือเป็นศิลปินที่มีดวงตากลมโตนะครับเพราะฉะนั้นศิลปินท่านนี้เขาวาดซาวาดอร์ดาลีเป็นลักษณะภาพล้อเลียนเขาจึงดึงเอาเอกลักษณ์และก็ลักษณะเด่นของซาวาดอร์ดาลีออกมาก็คือนะครับอันดับแรกหนวดนะครับอันดับต่อมาก็คือเรื่องของดวงตาและประกอบกับสิ่งที่ประกอบเข้าไปก็คือ action ท่าทางและรวมไปถึงเสื้อผ้าและอุปกรณ์ที่ประกอบเข้าด้วยกันทำให้สื่อถึงว่าภาพล้อเลียนภาพนี้เป็นภาพล้อเลียนของศิลปินที่เป็นจิตรกรเห็นไหมครับนักเรียนจะเห็นว่ามีการ ใส่อุปกรณ์ประกอบเข้าไปด้วยก็คือมีพู่กันนะครับแล้วก็ชุดสูทและก็ท่าทางของซาวาดอร์ดาลีนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือลักษณะการวาดภาพล้อเลียนนะครับต่อมาครับเป็นภาพล้อเลียนศิลปินในสาขาของการแสดงบ้างภาพนี้เป็นภาพล้อเลียนของคลินต์ อีสต์วูดนะครับเป็นดาราฮอลลีวูดดารานักแสดงนะครับสังเกตว่าศิลปินเขาวาดภาพล้อเลียนของคลินต์ อีสต์วูดเนี่ยโดยการดึงเอาเอกลักษณ์และจุดเด่นนะครับของเขาออกมาก็คือโครงหน้านะครับที่มีใบหน้าที่แหลมนะครับรวมไปถึงรอยย่นบนใบหน้าด้วย และประกอบกันกับชุดและเสื้อผ้าที่เขาวาดลงไปที่คลินต์ อีสต์วูดใส่เนี่ยก็เป็นชุดออกสไตล์คาวบอยนะครับก็คือเป็นจากเรื่องภาพยนตร์ที่คลินต์ อีสต์วูดได้แสดงนั่นเองนะครับ ต่อมาครับเรามาทบทวนบ้างหลังจากเราเรียนรู้ไปแล้วว่าลักษณะการวาดภาพล้อเลียนเนี่ยมีลักษณะอย่างไรนะครับและประวัติความเป็นมาของภาพล้อเลียนเนี่ยเป็นอย่างไรความหมายเป็นอย่างไรคราวนี้เรามาทบทวนครับโดยที่คุณครูจะมีงานให้นักเรียนนะครับอันนี้เป็นการทดสอบนะครับยังไม่ใช่ชิ้นงานจริงนะครับให้นักเรียนบรรยายภาพล้อเลียนต่อไปนี้ครับนักเรียนดูภาพนักเรียนลองวิเคราะห์สิครับนักเรียนรู้จักบุคคลในภาพไหมครับ นี่คือบุคคลที่มีชื่อเสียงระดับโลกนะครับ ได้คำตอบกันหรือยังครับ คราวนี้ลองมาดูเฉลยครับ คำตอบนะครับภาพนี้คือภาพของไมเคิลแจ็คสันนะครับหรือบางคนให้ฉายาว่า King of Pop ก็คือราชาแห่งเพลงป๊อปนั่นเองเพราะนั้นเขาเป็นนักร้องนะครับเพลงป๊อปซูเปอร์สตาร์ระดับโลกนะครับศิลปินเขาวาดภาพล้อเลียนของไมเคิลแจ็คสันเนี่ยโดยดึงเอาเอกลักษณ์นะครับเอกลักษณ์จุดเด่นของไมเคิลแจ็คสันเลยอันดับแรกคือทรงผมครับเขามีทรงผมที่มีสีดำและลักษณะเป็นผมหยิกผมยาวนะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือลักษณะบนใบหน้าเนี่ยจะเห็นว่าศิลปินเนี่ยเขาวาดภาพล้อเลียนไมเคิลแจ็คสันโดยการถ่ายทอดอารมณ์ตอนที่ไมเคิลแจ็คสันกำลังทำการแสดงอยู่ปากที่กำลังอ้าอยู่เหมือนการเปล่งนะครับคือการร้องเพลงออกมานะครับเปล่งเสียงร้องเพลงออกมานั่นเองนะครับส่วนท่าทางนะครับเสื้อผ้าก็เป็นเสื้อผ้าที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวเป็นเสื้อผ้าหรือเป็นแฟชั่นที่ไมเคิลแจ็คสันสวมใส่นั่นเองรวมไปถึงท่าทางก็เป็นท่าทางเกี่ยวกับการเต้นนะครับเกี่ยวกับการแสดงของเขานั่นเองนะครับ ต่อมาครับ เรามาเรียนรู้วิธีการวาดภาพล้อเลียนครับมันมีเทคนิคและวิธีการอย่างไรบ้าง ต้องบอกก่อนนะครับว่าภาพล้อเลียนเนี่ยเป็นกระบวนการหาความโดดเด่นนะครับและก็จุดเด่นในบุคลิกของบุคคลเพราะฉะนั้นนะครับถ้านักเรียนจะเริ่มฝึกการเขียนภาพล้อเลียนหรือการวาดภาพล้อเลียนเนี่ยอันดับแรกครับนักเรียนจะต้องเริ่มต้นจากการอาจจะเลือก บุคคลหรือเลือกต้นแบบเนี่ยนะครับเอาง่ายๆครับเลือกนายแบบนางแบบที่จะวาดเนี่ยเป็นภาพล้อเลียนเนี่ยเลือกจากบุคคลที่มีชื่อเสียงที่เป็นที่รู้จัก เพราะว่าอะไรทราบไหมครับเพราะว่าการเลือกบุคคลที่มีชื่อเสียงบุคคลที่เป็นที่รู้จักเนี่ยมากๆเนี่ย อันดับแรกนักเรียนจะหาข้อมูลง่าย โดยเฉพาะในโลกปัจจุบันเนี่ยนักเรียนมีโทรศัพท์เครื่องเดียวนักเรียนเข้าอินเทอร์เน็ตนักเรียนสามารถ search หาข้อมูลแล้วก็หาภาพบุคคลที่นักเรียนต้องการวาดถ้าเขาเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงจะมีภาพเขาจำนวนมากเป็นข้อมูลที่จำนวนมากเราสามารถเลือกภาพได้ ต่อมาครับเมื่อนักเรียนวาดภาพเสร็จแล้วเป็นภาพล้อเลียนบุคคลสำคัญหรือบุคคลที่มีชื่อเสียงแล้วนักเรียนสามารถเอาไปใช้ประเมินว่าตัวเองเนี่ย ประสบความสำเร็จหรือว่าวาดผลงานออกมาได้ดีหรือไม่โดยการที่นักเรียนอาจจะเอาไปให้คุณครูดูเอาไปให้เพื่อนๆดู จากนั้นถ้าเพื่อนๆคุณครูเนี่ยสามารถตอบถูกว่านักเรียนวาดภาพล้อเลียนใครแสดงว่านักเรียนสามารถดึงเอาเอกลักษณ์ดึงเอาจุดเด่น บนใบหน้าจุดเด่นของบุคลิกของบุคคลคนนั้นออกมาได้และสามารถวาดออกมาได้แบบนะครับสมบูรณ์ ก็ถือว่านักเรียนประสบความสำเร็จในการเขียนภาพล้อเลียนหรือว่าวาดภาพล้อเลียนนั่นเองนะครับ ต่อมาครับ เมื่อนักเรียนเริ่มต้นจากการเลือกบุคคลที่จะมาวาดแล้วเลือกจากบุคคลที่มีชื่อเสียงแล้วนะครับเป็นที่รู้จัก ขั้นตอนต่อมานะครับนักเรียนจะต้องฝึกนะครับฝึกการดึงลักษณะธรรมชาติของต้นแบบก็คือนายแบบนางแบบเรานี่แหละนักเรียนจะต้องฝึกการสังเกตครับ การวิเคราะห์ การดูโครงหน้านะครับจะต้องรู้ว่าบุคคลที่เรานำมาวาดเนี่ยเขามีลักษณะจุดเด่นอะไรมีโครงหน้าแบบไหนนะครับมีแก้มมีคางมีปากมีฟันหรือว่ามีอะไรโดดเด่นบนใบหน้านะครับจากนั้นนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือต้นแบบที่เราวาดเนี่ย มีลักษณะเด่นตรงไหนอะไรคือความโดดเด่นบนใบหน้าเขาหรือบุคลิกเขาดึงส่วนนั้นเนี่ยมาวาดให้เด่นชัดที่สุดนะครับยกตัวอย่างดาราคนนี้จมูกใหญ่ต้องวาดให้ใหญ่ขึ้นกว่าปกติดาราคนนี้มีดวงตาที่กลมโตต้องวาดให้กลมโตกว่าปกตินะครับนั่นคือการดึงจุดเด่นหรือแม้กระทั่งการใส่เสื้อผ้าใส่แฟชั่นนะครับที่บ่งบอกความเป็นดาราคนคนนั้นหรือบ่งบอกความเป็นบุคคลคนนั้นนะครับ อ่าคราวนี้เป็นภาระงานจริงๆของนักเรียนแล้วนะครับที่คุณครูจะให้ ภาระงานครับไม่ยากเลยนะครับก็คือข้อที่หนึ่งครับ จะให้นักเรียนนะครับบรรยายนะครับ ภาพล้อเลียนต่อไปนี้ครับ ซึ่งนักเรียนฝึกไปแล้วจากภาพของไมเคิลแจ็คสันนะครับให้นักเรียนลองดูภาพล้อเลียนต่อไปนี้และนักเรียนบรรยายเกี่ยวกับภาพล้อเลียนต่อไปนี้ว่าเป็นการวาดภาพใครสื่อเรื่องราวอะไรและบ่งบอกลักษณะตัวตนของศิลปินคนนั้นอย่างไรนะครับ ภาระงานชิ้นที่สองครับ อันนี้ก็ไม่ยากนะครับอาจจะต้องใช้ความสามารถนิดนึงนะครับก็คือให้นักเรียนนะครับฝึกวาดภาพล้อเลียนหนึ่งผลงานโดยเลือกใช้เทคนิคและวัสดุอุปกรณ์และกระบวนการที่เหมาะสมแล้วนำเสนอผลงานอธิบายดังนี้นะครับให้นักเรียนฝึกวาดภาพล้อเลียนหนึ่งผลงานคำว่าฝึกวาดภาพล้อเลียนเนี่ย ภาพล้อเลียนบุคคลที่นักเรียนจะนำมาวาดเนี่ยนะครับ ดังที่ครูแนะนำไปแล้วถ้านักเรียนแรกเริ่มการฝึกเนี่ยอาจจะเลือกจากบุคคลที่มีชื่อเสียงอาจจะเช่นดาราศิลปินนักร้องหรือนักแสดงนะครับหรือบางคนอาจจะไม่อยากวาดนะครับบุคคลที่มีชื่อเสียงอาจจะวาดภาพล้อเลียนบุคคลใกล้ตัวก็ได้เช่นวาดภาพล้อเลียนของเพื่อนของคุณครูนะครับหรือของคนในครอบครัวนั่นเองนะครับ ส่วนการใช้เทคนิควัสดุอุปกรณ์และกระบวนการที่เหมาะสมเนื่องด้วยสถานการณ์ตอนนี้นะครับบางคนอาจจะไม่พร้อมในเรื่องของการจัดหาอุปกรณ์ในการทำงานศิลปะ ก็อาจจะใช้ปรับเปลี่ยนวิธีการนะครับอย่างเช่นบางคนอาจใช้การวาดภาพด้วยแอปพลิเคชันในโทรศัพท์มือถือ วาดด้วยแอปในมือถือก็ได้นะครับนักเรียนหรือบางคนมีวัสดุอุปกรณ์อยู่แล้วเป็นเครื่องเขียนอยู่แล้วมีกระดาษมีดินสอมีปากกานะครับมีสีอยู่แล้วก็สามารถวาดภาพระบายสีนะครับโดยใช้ วัสดุพื้นฐานได้เช่นกันเพราะฉะนั้นนี่คือความหมายของคำว่าให้นักเรียนใช้วัสดุอุปกรณ์และกระบวนการที่เหมาะสมนะครับจากนั้นเสร็จแล้วนำเสนอผลงานก็คือส่งให้คุณครูดูนะครับส่งให้เพื่อนๆดูนะครับศิลปะจะเกิดประโยชน์ก็ต่อเมื่อเมื่อสร้างสรรค์เสร็จแล้วนักเรียนนะครับถ่ายทอดให้ผู้อื่นได้รับทราบได้เห็นได้ชมนะครับได้เสพงานศิลปะ นะครับก็ขอให้นักเรียนนะครับสร้างสรรค์ผลงานอย่างมีความสุขและก็มีความสุขกับการเรียนครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ผลิตรายการโดย สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน